เหมือนกับว่าคุณได้พูดได้คุยได้ติดต่อหรือเขาส่งข่าวสารส่ง message ข้อความหรือได้ได้คุยกันแล้วนะ เออหรือคุณได้รับข่าวสารถ้ายังไม่ได้คุยกันเขาก็อาจจะส่งข่าวสารมาเร็วๆนี้ นะอาจจะโทรอาจจะส่งอาจจะแท็กมาอาจจะ ดี เอ็ม มานะคะ อืมเห็นไหม กองนี้อาจคุณอาจจะดีลกับชาวต่างชาติอยู่หรือเปล่า ต่างถิ่นต่างแดน คนไกลแน่นอนนะคะคนไกล อืมเนี่ย The World นะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะคะ มิถุนตุลกุม ธาตุลม นะ อืม ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคนนี้เป็นคนฉลาดนะเป็นคนที่ เขารู้วิธีที่จะเข้าหาคุณและรู้วิธีที่จะพูดคุยกับคุณ ให้คุณยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไป อืม King of Wands แต่เขาถ้าคุณถามว่าเขาจะ take action ไหม ยังนะ เพราะว่าดูดิ มัน King of Wands กลับหัวนะ เขาจะทำอะไรต่อไปไหมยังนะคะ ยัง ณ ปัจจุบันนี้เนาะ อืม คุณอาจจะได้แค่การติดต่อสื่อสาร การส่งเมสเสจข้อความหรือพูดคุย เท่านั้นเอง เขาอาจจะยื้อเวลาอยู่หรือเปล่า ไม่อยากให้คุณไปเป็น เอ่อ move on อะไม่อยากให้คุณ move on อืม ดู ดูให้ดี นะคะ เพราะว่า King of Wands มันกลับหัว เนี่ยเห็นไหม reverse นะคะ แต่ว่ายังไม่มีการ take action ใดๆ อ่ะ คราวนี้เรามาดู ความรู้สึกของเขาบ้าง สถานการณ์ของเขาบ้าง นะคะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เขารู้สึกหรือเขาจะทำอะไรต่อไปกับคุณบ้างนะคะ มาดูตัวตนเขาก่อนนะคะ ดูตัวตน อืม คุณอาจจะดีกว่าชาวธาตุน้ำหรือเปล่า Page of Wands เขามีการ เขามีการ take action นะ อืม เขามีการ take back take action อะไรบางอย่างนะ ดูดิว่า take เรื่องงานหรือ take เกี่ยวกับคุณ อือฮะ The Star โอ้ เขาคนนี้เป็นคนที่หน้าตาดีนะ โปรไฟล์ดีนะ อาจจะมีหน้าที่การงานที่โดดเด่นนะคะ อยู่ในแวดวงสังคมคนรู้จัก หรือไม่ก็เขาเป็นคนที่หน้าตาดีนั่นแหละ อืม ช่วงนี้เขาอาจจะว่างๆนะเขาอาจจะไม่ได้ คุณอาจจะเห็นว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไฟเรื่องงานมากนะ เพราะว่าสิบไม้มัน reverse นะ อืมเขาอาจจะเป็นช่วงขี้เกียจของเขาหรือเปล่า หรือว่าไม่ก็เขาอาจจะเคลียร์งานของเขาหมดแล้ว อาจจะไม่มีภาระหน้าที่รับผิดชอบอะไรมาก เท่าคุณก็เป็นไปได้นะเขาอาจจะมีเวลาว่างพูดคุยกับคุณ The Moon แต่เขาก็ยังมีความลังเลสงสัยนะ Temperance มีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงเขาอาจจะได้โยกย้าย หรือว่าเดินนะมีการโยกย้ายปรับเปลี่ยน หรืออาจจะมีการซ่อมแซมตกแต่งบ้านหรืออะไรใหม่ ๆ ในชีวิตเขาคุณอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะ ในชีวิตเขาเพิ่มมากขึ้น อืม คุณอาจจะดีกว่าราศีมีนนะ มีนนะคะ The Moon คนวันจันทร์ได้นะคะธาตุน้ำได้ธาตุไฟได้ ราศีกุมนะคะ The Star ราศีธนู ราศีกุมธาตุไฟไม่